หนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสองได้สี่สามบวกสามได้หกสี่บวกสี่ได้แปดหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสองได้สี่สามบวกสามได้หกสี่บวกสี่ได้แปด
การสลับที่การบวก ข้อที่หนึ่ง สองบวกสามเท่ากับเท่าไหร่คะ เดี๋ยวครูจะเอาแอปเปิลเขียวมาวางจำนวนสองผล และเอาแอปเปิลแดงมาวางจำนวนสามผล นักเรียนช่วยครูนับนะคะว่ามีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีแอปเปิลทั้งหมดห้าผลนะคะ เพราะฉะนั้นสองบวกสามเท่ากับห้าค่ะ และจำนวนสามบวกสองล่ะคะ มีผลรวมเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวครูจะลองสลับแอปเปิลนะคะ เอาแอปเปิลแดงมาไว้ฝั่งซ้ายมือจำนวนสามผล และเอาแอปเปิลเขียวไปไว้ฝั่งขวามือจำนวนสองผล นักเรียนช่วยครูนับสิคะว่ามีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีแอปเปิลทั้งหมดห้าผลนะคะ เพราะฉะนั้นสามบวกสองก็เท่ากับห้าค่ะ จะสังเกตได้ว่าสองบวกสามและสามบวกสองเป็นตัวเลขชุดเดียวกันนะคะ คือมีเลขสองและมีเลขสามเพียงแค่สลับที่กันอยู่ค่ะ แต่เมื่อนักเรียนบวกกันจะได้ผลลัพธ์ที่เท่ากันนะคะ ก็คือห้า สิ่งนี้เรียกว่าการสลับที่การบวกค่ะ เกมสลับที่ดูให้ดีเลือกให้ถูก วิธีการเล่นคือ ให้นักเรียนดูชุดตัวเลขที่ครูกำหนดให้แต่ละข้อ จากนั้นให้นักเรียนดูตัวเลือกชุดตัวเลข และเลือกคำตอบที่ถูกต้องว่าชุดตัวเลขไหนตรงกับชุดตัวเลขที่ครูนำมา ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลย ข้อที่หนึ่ง สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า กอไก่ ศูนย์บวกสี่ ขอไข่ หนึ่งบวกสี่ ตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ตอบข้อขอไข่นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก กอไก่ หกบวกหก ขอไข่ หกบวกศูนย์ ตอบข้อไหนคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ตอบข้อขอไข่นะคะ ข้อต่อไป ห้าบวกจุดจุดจุดเท่ากับเจ็ด ห้าบวกเท่าไหร่เท่ากับเจ็ดคะ กอไก่ สอง ขอไข่ ห้า เก่งมากค่ะ ตอบข้อกอไก่นะคะ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด ข้อต่อไปนะคะ เจ็ดบวกจุดจุดจุดเท่ากับเก้า เจ็ดบวกจำนวนใดเท่ากับเก้าคะ กอไก่ หนึ่ง ขอไข่ ส อง เก่งมากค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์หน้าที่ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้ครูตรวจด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ